บันทรดาบสยกขวานอันคมกริบนั้น ตายเพราะปาก ครั้งนั้นมีพราหมณ์คนหนึ่ง สำเร็จการศึกษาจากสำนักอาจารย์ที่สาปาโมกในเมืองตักกศิลาแล้ว ได้ออกบวชเป็นดาบสอยู่ในป่าหิมพานต์ ท่านได้บำเพ็ญเพียรจนได้สำเร็จอภิญญาและสมาบัติ และต่อมามีผู้เลื่อมใส มาสมัครบวชเป็นดาบสอยู่กับท่านด้วยกันถึงตั้ง500คน ในครั้งนั้น มีดาบสลูกศิษย์ของท่านคนหนึ่งนามว่า บันทระ ใช้ขวานผ่าฟืนอยู่ ดาบสปากร้ายคนหนึ่ง ซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆ ได้พูดขึ้นเพื่อยั่วยุให้บันทระดาบสโกรธตามนิสัยของคนไม่อยู่สุข ท่านจงผ่าอย่างนี้ เอ๊นี่ท่านเป็นอาจารย์ของเราหรือบันทระดาบสกำลังเหนื่อยชักหัวเสียขึ้นมาทันที ไม่ใช่หรอก ดาบสปากร้ายตอบยี่ยวนกวนโมโหต่อไป แต่เก่งกว่าอาจารย์ของท่านอีก เท่านั้นเอง ความโกรธก็พุ่งขึ้นมาสุดขีด บันทระดาบสยกขวานอันคมกริบนั้น ขึ้นจามที่ศีรษะดาบสปากร้ายในทันที โผ ศีรษะดาบสปากร้ายถูกจามเสียงดังสนั่น ล่างที่ห่อหุ้มด้วยหนังเสือล้มคว่ำลง พร้อมกับเลือดสีแดงเข้มปนมันสมองสาดทั่วพื้น ดาบสปากร้ายสิ้นใจไปในทันใด ดาบสผู้เป็นอาจารย์และเพื่อนดาบสอื่นๆเมื่อได้ทราบเหตุการณ์เช่นนั้น ก็มาช่วยจัดการศพดาบสปากร้ายจนเสร็จสิ้น ต่อมา มีนกกระทาตัวหนึ่งอาศัยอยู่บนจอมปลวก ใกล้อาสมดาบสพวกนั้น มันขานอยู่บนจอมปลวกด้วยเสียงดังทุกเช้าทุกเย็น ด้วยเสียงขันของมันนั่นเอง นายพรานคนหนึ่งได้มาดัก ขันได้พบดังประสงค์แล้วก็ฆ่าเสีย ฝ่ายดาบสผู้อาจารย์ไม่ได้ยินเสียงขันของนกกระทาในวันต่อมา จึงได้ไต่ถามบรรดาลูกศิษย์ นายพรานเอาไปกินแล้วขอรับท่านอาจารย์ ลูกศิษย์บอก โอ้น่าสงสารน่าสงสารดาบสอาจารย์ พำพึงขึ้น มันตายเพราะปากของมันแท้ๆช่างเหมือนกาดาบสของพวกเราที่ตายไปเมื่อวานก่อนเหลือเกิน นั่นมันตายเพราะปากของเขาเองแท้ๆครั้นแล้วดาบสผู้เป็นอาจารย์ก็สอนบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายให้ระมัดระวังปากของตนเอง อย่าพูดมากหรือพูดน้อยเกินไป และทุกครั้งที่พูด ให้นึกถึงกาลเทศะไว้ด้วย คติธรรมจากเรื่องนี้ ปากช่วยให้คนได้ดี มีคนรักใคร่ชอบใจได้ ถ้ารู้จักพูด รู้จักใช้ถ้อยคำ และรู้จักกาลเทศะ แต่หากใช้ไม่เป็น หรือใช้มากเกินไป ก็จะทำให้คนตายได้เหมือนกัน